สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้เราจะมาสอนถักโครเชต์อย่างง่าย เราจะมาถักกระเป๋าใส่เหรียญ กระเป๋าใบเล็ก หรือกระเป๋าใบน้อยของเรากันค่ะ กระเป๋าเขียวเหนี่ยวทรัพย์ หรือกระเป๋าใส่เหรียญของเรานะคะ ก็จะมีเป็นฝาครอบลงมา แล้วเราก็ติดตาสองข้าง แล้วก็ถักเป็นหูคล้องนะคะ เราไปดูวิธีการถักกระเป๋าใส่เหรียญกันค่ะ เริ่มต้นให้เราถักโซ่ 30 ครั้ง เมื่อเราได้จำนวนโซ่ที่เราต้องการแล้ว ให้เราถักโซ่ขึ้นมาใหม่ 1 ครั้ง แล้วก็ถัก X ไล่ลงไปจนจดปลายของโซ่นะคะ พอเราถักมาถึงปลายโซ่นะคะ เราก็จะเจอเป็นห่วงกลมๆนะคะ ก็คือจุดที่เราถักโซ่ห่วงแรกนะคะ ให้เราถักโซ่1ครั้ง รอบหนึ่ง เราถัก X จำนวน6หลักในช่องเดียวกัน พอถัก X ครบ 6 หลักแล้ว เราก็ถัก X ในหลักถัดไป ต่อไปจนถึงสุดปลายโซ่ค่ะ เมื่อเราถักมาจนถึงสุดปลายโซ่นะคะ ให้เราถักโซ่1ครั้ง แล้วก็พลิกกลับด้านนะคะ แล้วเราก็ถัก X ในหลักถัดไป ก็จะเป็นการขึ้นแถวใหม่นะคะ เรามาถึงรอบ2นะคะ ตรงหัวโค้งๆ พอมาถึงโค้งๆเนี่ยเราก็จะเป็นรอบ2แล้วนะคะ รอบ2เนี่ย สัญลักษณ์ที่ขึ้นอยู่ก็จะเป็น XO ใช่ไหมคะ X ก็คือเราถัก X ปกติคอทอธรรมดา ส่วน O เนี่ยก็แทนคำว่าโซ่นะคะ เราก็ถัก X O หรือ X แล้วก็โซ่1ครั้ง X แล้วก็โซ่1ครั้ง ถักสัญลักษณ์ X O ให้ครบ 6 ครั้งนะคะ ทีนี้พอเราถัก XO ไปจนครบจำนวน 6 ครั้ง นะคะ หรือ 6 หลัก เราก็จะถัก X ต่อต่อลงมานะคะ จนสุด ปลายโซ่เลยค่ะ พอถึงปลายโซ่นะคะ เราก็ถักโซ่ขึ้นมาใหม่ 1 ครั้ง แล้วก็พลิกกลับด้าน หลังจากนั้นเราก็ถัก X ขึ้นแถวใหม่ค่ะ รอบ 3 นะคะ ตรงหัวโค้งๆ ให้เราถัก X ตามปกตินะคะ จิ้มเข็มลงไปตามช่องของหลักแต่ละหลักแต่ละหลักนะคะ ถักยาวไล่ลงมาจนถึง จดปลายโซ่ นะคะ พอถักถึงจดปลายโซ่แล้ว เหมือนเดิมค่ะ ให้ถักโซ่ขึ้นมาใหม่1ครั้ง พลิกกลับด้าน แล้วก็ถัก X ไล่ขึ้นมานะคะ เป็นแถวใหม่อีกแถวหนึ่ง ต่อไปในรอบที่ 4 นะคะ ให้เราถัก ในช่วงของการขึ้นโค้งนะคะ เราถัก XO จำนวน 12 ครั้งนะคะ ก็คือถัก X O ก็คือโซ่นะคะ ถัก X โซ่ X โซ่ ทำไปจนครบ 12 ครั้งนะคะ พอครบแล้วเนี่ย เราก็ถัก X ในหลักถัดไป ไล่มาจนถึงจดปลายโซ่อีกด้านหนึ่งนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นในการวนในรอบที่ 4 ค่ะ ตอนนี้เราก็ถักมาถึงรอบที่ 5 แล้วนะคะ ในช่วงของ ตัวส่วนที่โค้งนะคะ ให้เราถัก X ขึ้นไปตามปกติ แล้วเราก็ลองพับดูนะคะ เพื่อหาจุดกึ่งกลางที่เราจะถักโซ่ เพื่อทำเป็นห่วงสำหรับ คล้องฝาครอบกระเป๋าค่ะ ถักโซ่ขึ้นมา 25 ครั้งค่ะ แล้วก็ ถักให้ยึดติดกับตัวฝากระเป๋านะคะ โดย ถักคอทอหรือถัก X ธรรมดานะคะ พอเราถักได้ห่วงคล้องเสร็จแล้วเนี่ย ให้เราถัก X ในหลักถัดไปถัดไปจนครบจดปลายโซ่ในรอบที่ 5 ค่ะ พอเราถักจนครบนะคะ จดปลายโซ่แล้วทั้ง 5 รอบ เราก็ตัดไหมออกนะคะ แล้วเราก็ใช้เข็มโครเชต์ เก็บซ่อนปลายไหมนะคะ ต่อไปเราก็ลองพับ ปรับขึ้นรูปทรงของกระเป๋านะคะก็จะเป็นด้านนอกแล้วเราก็พลิกกลับเอาด้านในออกมา หลังจากนั้นเราก็ใช้ เข็มโครเชต์นะคะถัก X ธรรมดานะคะพันหัวเข็มแล้วก็ควักลอดมา ทั้งสองด้านนะคะ แล้วก็พันหัวเข็มอีกครั้งหนึ่งถักเป็นโซ่ ยึดไว้นะคะแล้วก็ถัก X นะคะคอทอธรรมดา ลักษณะแบบนี้นะคะ ตอนถักไม่ต้องดึงให้ตึงมากนะคะถักธรรมดาค่ะ ตอนที่แทงไหมไปให้เราสังเกตนิดนึงนะคะว่าช่องหลักที่เราจิ้มไหมลงไปนะคะตรงฝั่งด้านหน้ากับฝั่งด้านหลังเนี่ยมันเป็นช่องที่ตรงกันนะคะ ตอนนี้เราก็ถักด้านข้างของกระเป๋าให้ติดกันเสร็จแล้วหนึ่งข้างนะคะ เดี๋ยวเรามาถักต่ออีกข้างหนึ่งนะคะ ต่อไปนะคะพอเราถักติดด้านข้างของกระเป๋าทั้งสองด้านเสร็จแล้วเราก็จะมาทำเป็นหูสำหรับคล้องนะคะเป็นหูเล็กๆสำหรับคล้องที่ด้านข้าง โดยเราจะถักจากด้านในนะคะ ถักโซ่ถักเป็นแบบโซ่คู่นะคะจำนวน35ครั้ง จำนวนของโซ่อาจจะขึ้นอยู่กับ ความเล็กใหญ่ของนิ้วมือของแต่ละท่านนะคะลองคล้องดูว่านิ้วมือเรา ใช้ได้ขนาดนี้กำลังดีแล้วหรือยังนะคะสำหรับในคลิปนี้เราใช้ โซ่อยู่ด้วยกัน35ครั้งค่ะ เราถักแบบโซ่คู่นะคะ พอเสร็จแล้วเราก็ตัดนะคะ แล้วก็เก็บซ่อนปลายไหมให้เรียบร้อย ค่ะ แล้วก็พลิกออกมานะคะ จับให้เข้าเป็นรูปทรง ต่อไปเราก็จะมาตกแต่งให้กระเป๋าของเรามีความน่ารักเก๋ไก๋นะคะ โดยเราจะถักเป็นดอกไม้ดอกเล็กๆนะคะ ติดลงไปโดยใช้ปืนยิงกาวนะคะ แล้วก็ติดมุกลงไป1เม็ดนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะติดลูกตาลงไปให้กับกระเป๋าเขียวเหนี่ยวทรัพย์ของเรานะคะ เราถักกันมาจนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กระเป๋าเขียวเหนี่ยวทรัพย์ กระเป๋าใส่เหรียญ แบบน่ารักน่ารัก สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ค่ะ และสุดท้ายนี้หวังว่าคลิป สอนถักโครเชต์อย่างง่าย กระเป๋าเขียวเหนี่ยวทรัพย์ กระเป๋าใส่เหรียญ จะยังเป็นประโยชน์แก่ท่านที่เข้ามาติดตามรับชม และสามารถนำไปเป็นไอเดียประยุกต์ในการออกแบบชิ้นงานได้นะคะ โชคดีมีสุขทุกคนทุกท่าน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ